สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้สมัยจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ สำหรับดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นจักษุเทวาแห่งจักรวาล เป็นดวงตาแห่งจักรวาล เมื่อดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใด จะกระตุ้นให้ภพนั้นเรือนนั้นมีพลังงานที่สูงมากยิ่งขึ้น มีแสงสว่าง มีความก้าวหน้า จึงถือว่าดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดวงดาวที่ส่งผลส่งคุณประโยชน์ต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากค่ะ และในระยะนี้นับตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2567 เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ จะส่งอิทธิพลส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรย้ายออกจากราศีมิถุน ย้ายออกจากเรือนกัมมะของดวงชะตา เข้าสู่ราศีกรกฎ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะในจังหวะก่อนหน้านี้ที่ดาวพระอาทิตย์ได้สถิตอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ในเรือนกัมมะนั้น ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณ จะได้เจอกับแสงสว่างและมีหนทางดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ในช่วงจังหวะที่มีปัญหา เมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาในเรือนกัมมะ คุณอาจจะสามารถพลิกปัญหาตรงนั้นให้เป็นช่องทางในการทำมาหากิน ที่เขาเรียกกันว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส หรือปัญหาที่มันใหญ่ๆ มันก็อาจจะเล็กลง ทำให้คุณสามารถจัดการหรือควบคุมปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์ได้รับการยื่นมือช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้าง ญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนฝูงคอยเกื้อกูล และถ้าหากในช่วงที่ผ่านมานะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์ลังเลสงสัยในเรื่องของการงาน จะต้องเลือกจะต้องตัดสินใจ แล้วกลายเป็นว่าคุณเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรต่อดีช่วงจังหวะนั้นที่ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ ก็จะทำให้คุณได้เจอกับหนทางที่เหมาะกับคุณ ได้เจอกับคนที่มีศีลเสมอกัน เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี เจอกับคนรอบข้างที่คอยเกื้อกูลส่งเสริมผลักดัน สำหรับใครนะคะที่มีศีลไม่เสมอกัน ก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ได้เจอกันน้อยลง หรือถอยห่างกันออกไปค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระอาทิตย์ยังถือว่าเป็นดาวตัวแทนของชื่อเสียง เป็นดาวแห่งความเป็นผู้นำ เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีกันย์ หลายๆคนก็จะได้รับรางวัล ได้รับคำชื่นชมค่ะ มีเกณฑ์นะคะที่จะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ดี เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากพอก้าวเข้ามาสู่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมปี 2567 นี้ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อดาวแห่งแสงสว่างมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะมาสถิตอยู่ในเรือนโชคลาภใหญ่แบบนี้นะคะก็จะส่งผลดีต่อด้านการเงินการทองให้กับชาวลัคนาราศีกันอย่างแน่นอน ตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์ได้คือมหาจักร มหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่ มหาจักรหมายถึงการพึ่งพาตัวเอง หมายถึงการต่อสู้ การบุกบ่าฝ่าฟันเพื่อที่จะได้รับมาซึ่งความสำเร็จ ซึ่งสมัยก็มองว่าโชคลาภการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์ดีขึ้น แต่มันจะดีขึ้นได้เนื่องจากความสามารถและความพยายามของคุณทั้งนั้นค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาววินาศ งานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการเดินทาง งานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม เทคโนโลยี การค้า การขาย งานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลัง งานแก้ปัญหา หรืองานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย งานออนไลน์ ก็จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกันนะคะ พยายามจับต้นชนปลายให้ถูก พยายามมองว่าอะไรที่เป็นโอกาส อะไรที่เป็นช่องทางที่คุณสามารถต่อยอดได้ และพยายามทำสิ่งนั้นให้เต็มที่เต็มกำลังค่ะ ในระยะที่ดาวพระอาทิตย์สถิตเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา ไม่ได้หมายความว่าตัวของชาวลัคนาราศีกันจะทำงานแบบสบายๆแล้วได้รับโชคลาภมา อ้าแขนรอแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวคุณเลยแบบนั้นมันก็ไม่ใช่นะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันไปค่ะ มันเป็นช่วงจังหวะที่เจ้าชะตาจะมีความเหนื่อยก่อน แล้วจะสำเร็จทีหลัง เป็นจังหวะที่คุณจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง เป็นช่วงที่คุณจะต้องพึ่งพาตัวเอง พึ่งพาคนอื่นคนรอบข้างไม่ค่อยได้ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องเหนื่อย คุณจะต้องเสียเหงื่อ คุณจะต้องออกแรงออกกำลัง คุณจะต้องใช้ความคิดและความพยายาม แล้วสุดท้ายคุณก็จะสำเร็จและมีความภาคภูมิใจเกิดขึ้นค่ะ ดาวพระอาทิตย์ที่มาสถิตอยู่ในราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาครั้งนี้ ถือว่ามาสถิตอยู่ที่ราศีแม่ธาตุนะคะ การที่ดาวแห่งพลังงานโคจรสถิตอยู่ในราศีแม่ธาตุก็ย่อมเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับอิทธิพลอย่างชัดเจน และมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นขอให้คุณมุ่งมั่นในการหาเงินหาทอง และการทำงาน ก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ถ้าหากชาวลัคนาราศีกันย์ยังอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาก็ต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ ตั้งใจเรียนตั้งใจสืบเสาะหาความรู้เพิ่มเติม แม้ว่าคุณยังหาเงินไม่ได้ แต่สมัยก็เชื่อว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ก็จะสามารถส่งกระแสไปยังคนรอบข้าง ไปยังคนใกล้ชิดตัวคุณอย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ของคุณค่ะ ท่านก็จะหาเงินได้มากขึ้น หากท่านทำธุรกิจการค้า ธุรกิจการค้าของท่านก็จะเริ่มมีความคึกคัก และมีมุมที่ดี หรือตัวคุณอาจจะนำข่าวดีมาสู่ครอบครัว เป็นความภาคภูมิใจบางอย่างให้กับครอบครัวก็ได้ค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา มาสถิตอยู่ในราศีกรกฎครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธและเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งทั้งสองดวงดาวนี้นะคะ ได้ตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์มาเจอกัน รวมตัวกันเป็นกลุ่มดาวพิเศษ เพราะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ อิทธิพลของกลุ่มดาวพิเศษนี้ย่อมรังสรรค์สิ่งดีๆมาสู่เจ้าชะตา แต่คุณจะได้รับในด้านใดหรือมุมใดของดวงดาว มันก็ย่อมแตกต่างกันไปตามลักษณะพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลนะคะบางคนได้รับมาในแง่มุมของโชคลาภฟลุกๆ บางคนได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต บางคนก็จะทำให้คุณมีความสำเร็จทางการงาน บางคนได้รับมาในแง่ของชื่อเสียง ลาภยศ เกียรติยศ บางคนได้รับมาในแง่มุมของกัลยาณมิตร เพื่อนฝูงที่ดี connection ที่ดีค่ะและยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในจังหวะนี้ ดาวพระเกตุซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเทวดา เป็นดาวบุญดาววาสนา ได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร มาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา และทำมุมเล็งไปยังราศีกรกฎ เล็งไปยังดาวพระอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาครั้งนี้ การที่ดาวพระเกตุเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ก็จะกระตุ้นให้ดาวพระอาทิตย์นั้นมีกำลังมากยิ่งขึ้น เพราะดาวพระเกตุก็เป็นเหมือนตัวช่วยค่ะ เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ดาวนั้นจากเดิมเป็นดาวที่มีพลังงานอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ก็จะยิ่งมีพลังงานในตัวเองมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่กระตุ้นสิ่งดีๆ หรือโชคลาภให้กับเจ้าชะตาอยู่แล้ว ก็จะเร่งให้เรื่องนั้นเกิดเร็วขึ้น แต่มันก็จะต้องดูที่ภพเรือนที่ดาวดวงนั้นโคจรไปสถิตอยู่ด้วยนะคะ และอย่างที่สมัยบอกไปสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าดาวพระอาทิตย์ได้มาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา เพราะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภ การเงินการทอง เงินก้อนใหญ่ก้อนโต กำไรและความสำเร็จจะย่อมส่งผลดีต่อตัวคุณค่ะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับข่าวดีหรือว่าได้รับเงินเพียงอย่างเดียวนะคะ การเจรจาการขอผ่อนผันเกี่ยวกับการจ่ายเงินต่างๆ มันก็จะราบรื่นมากขึ้นด้วย การกู้การทำสินเชื่อจากบริษัทหรือธนาคารต่างๆ ก็จะมีเกณฑ์ราบรื่นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หากชาวลัคนาราศีกันทำการค้าทำธุรกิจการเจรจาในช่วงนี้นะคะ ก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดลูกค้าดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามาเชื่อถือตัวคุณค่ะ เมื่อดาวพระอาทิตย์มาสถิตอยู่ในเรือนลาภะร่วมกันกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เป็นกลุ่มดาวพิเศษนี้นะคะ คุณก็อาจจะได้รับผลดี แต่ในบางมุมของดวงดาวมันก็อาจจะมีมุมมืดค่ะ หรือว่าในอีกด้านหนึ่งของดวงดาวก็อาจจะส่งกระแสลบให้กับคุณก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะประมาทเรื่องการใช้เงิน ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาววินาศโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะและได้รับการกระตุ้นจากดาวพระเกตจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันเกิดความโลภค่ะ เกิดความอยากได้อยากมีจนบางคนอยากได้อยากมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินกำลัง หรือมีเกณฑ์ใช้เงินเกินตัว ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้จะนำพาตัวคุณไปสู่การเป็นหนี้และหายนะทางการเงินได้ค่ะแต่ถ้าชาวลัคนาราศีกันได้คิดและวางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบแล้ว อุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้น คุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะคุณจะมีไอเดีย มีความสามารถ มีสติปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันถือเป็นชะตาที่มีความเข้มแข็ง ชาวกันจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างที่สมัยได้บอกไป เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดี ทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง มันทำบุญทำทาน มันรู้จักการแบ่งปัน แล้วก็มันที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวกันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะหากท่านใดเป็นชาวกันและผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอให้คุณน้อมรับเอาพลังงานดีๆตรงนี้เอาไว้ พูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเองและพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์ เข้ามาเป็นแรงผลักดัน เข้ามาเป็นแรงเกื้อกูล ให้คุณมีโชค มีลาภ มีความสำเร็จสมดั่งใจปรารถนาค่ะและท่านใดนะคะที่มีเวลาอยากจะแนะนำให้ชาวกันหมั่นทำบุญทำทานค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นจักษุเทวาแห่งจักรวาล การทำบุญกับคนตาบอด ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นเทียนหรือหลอดไฟนะคะ ก็ย่อมส่งผลให้ดวงชะตาของคุณมีความรุ่งโรจน์และสว่างไสวอย่างแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ